ตำบักหุ่งเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ได้ปลาเข็งมาปิ้งสู่ครอบครัวกินพี่น้อง เบิ่งนี่ป๊าดมีแต่ตัวใหญ่ๆบ่ได้หากินง่ายๆเด้อถ้าบ่แม่นยามพี่น้อง สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้น้องโตเกียวกะมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะสู่ครอบครัวกินพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ตำบักหุ่งปิ้งปลาเข็งมันๆโลดยามนี้เนาะยามนี้หาเป็นยามข้าวใหม่ปลามันพี่น้องเอ้ยแซ่บแม่นหยังก็ได้เนาะ นี่เราสิมาเอือบปลาก่อนใส่เกลือพี่น้องเอ้ยใส่เกลือแล้วก็ใส่แป้งนัวนี่เอือบเอือบเอือบให้เพิ่นเข้ากันนี่ตัวใหญ่คักขนาดเลยพี่น้อง เป็นปลาดูดหนองเนาะดูดหนองสระพี่น้องเอ้ยยามนี้ค่ะ นี่ลงไปปิ้งเลย ตัวใหญ่ขนาดมันได้นี่พี่น้องเอ้ยมันขนาดได้นี่ปลาเข็งธรรมชาติได้นี่พี่น้อง ไม่ใช่ปลาเข็งเลี้ยงนะว้าวพี่น้องสุกเลยได้นี่ปิ้งปลาเข็งเฮาอือหือ น้ำมันหยาดขนาดเลยพี่น้อง มันแฮงเบิ่งป๊าดปิ้งปลาเข็งพี่น้องน้ำมันเยิ้มๆเลยสุกเรียบร้อยแล้วคีบขึ้นมาพักไว้เลยป๊าแม่หวามักเท่าใดนี่พี่น้องกะสิแบ่งไว้เมื่อให้เพิ่นอยู่เฮือนเอื้อยเนาะนี่ก็ขึ้นมาเลย อังเปากะ เอฟ ซี ก็คิดฮอดเนาะพี่น้องเนาะทุกเดียวก็คิดฮอดคือกันมื้อเช้านี่ก็เมื่อหาอังเปาเลยเมื่อเก็บมะกอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็หยอกเพิ่นก็ลิ้นโหน่งน้อยมื้อเช้านี้ อันคนที่อั่นเฮาเอางัวให้ไปเลี้ยงหั้นนะเพิ่นน่ะมาหาว่างัวหายงัวน้อยน่ะมันหาย มันมันเสียหั้นนะพี่น้อง มันหาบ่เจอหางัวบ่เห็น และอังเปาน่ะพอแต่คนย่างขึ้นมาพี่น้อง คนแปลกหน้าว่าซั่นซะบ่เห่าแล้วไปกัดส่งเพิ่นน่ะ พี่น้องน้องโตเกียวน่ะหัวหัวกัดส่งเพิ่นแล้วก็ดึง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 แบบนี้ ดึงดึงแล้วก็เขาก็ย่างไปเนาะเพิ่นก็ย่างไปนะคนหั้นนะย่างไปเพิ่นก็ย่างตามไปแล้วก็ดึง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 แบบนี้น้องโตเกียวน่ะหัวหัวอังเปาเอ้ยเฮ็ดหยังวะ
บ่อยากให้เขาเมือบ่
เขาหากะมาสิย่างไปหาแม่หวา กาดบอดี้การ์ดป้องกัน บัดน้องโตเกียวมาวันนี้อังเปาเอ้ยบ่เมื่อบ่ลูกเนมเนมคือสิมาบ่มาพี่น้องแม่หวาเล่าสู่ฟังว่าเพิ่นไปเล่นเนาะไปเล่นในหมู่หมู่บ้านหั้นนะไปเล่นในหมู่บ้านกับแม่หวา ไปแล้วก็เด็กน้อยก็ลูบเพิ่นจับเพิ่นเพิ่นก็มักเลยพี่น้องมักหมู่แบบชอบเพื่อนหั้นนะอังเปาชอบเพื่อนเล่น เขาก็จับเพิ่นแล้วเขาก็ถามว่า ยายซื้อหยังมาเจ้านี่วะ ชื่ออังเปาว่าเขาก็อังเปาอังเปาอังเปาก็ลูบขนอังเปาแหล้วพี่น้องมักขนาดเพิ่นมักแบบลิ้นกับคนหั้นนะ อันหมาพันธุ์นี้หมาซูสุชิสุเนาะ มักลิ้นนำคนขนาดเลย ไปไปน้องโตเกียวเพิ่นก็โดดแบบว่า เอามาถูๆนะพี่น้องเพิ่นคิดฮอดอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่มาเพราะว่าหยังอยู่พู้นน่ะ มีรถให้แนมเพราะว่าอยู่ติดถนนเนาะมีรถให้แนมแล้วก็มีแบบว่า หมาตัวอื่นน่ะนะเข้ามาลิ้นนำเพิ่นหลายเดะอังเปาน่ะเป็นหมาที่เป็นมิตรขนาดเดะพี่น้องบ่กัดผู้ใดแล้วก็ หมาตัวอื่นก็บ่กัดนำเพราะว่าอังเปาไม่สู้เพราะว่าอังเปาน่ะ ชอบเพื่อนมากพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้สิมาตำบักหุ่งบัดนี้ อื้อหือ พี่น้องตำบักหุ่งใส่มะกอก นี่ แล้วก็ใส่มะฮุ่งลงไปบัดนี้ มะละกอ มะลุง เว็นนี้ก็ลมแรงแรงพี่น้องเอ้ยออกมานั่งอยู่นอกแบบนี้ค่ะบ่ได้เลย ตอนแลงมานี่คือว่าไคแหน่ตอนตอนเที่ยงอะนะ ลมน่ะโอ๊ยบ่อยากให้เว้านั่งอยู่นอกนี่บ่ได้เลย แบบผมนี่กระเจิงเลย ผมปืด อืมหอมปลาแดก ตำบักหุ่งเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องเบิ่งป๊าดโต ตำใส่มะกอกหอมขนาดเลย หอมนัวๆ
มีหยังบ่เห็นหู
เดี๋ยวสัญญาออกมาได้อยู่สิยับออกมาเอาเอาเอาเลย
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวอันนี้เฮาสิแบ่งไว้ให้แม่เนาะ อันนี้คือคละไซส์
ขาใจ
อ้าว ให้แม่สองโต
โอ้ยแม่กินตัวเดียวก็อิ่มแล้ว เสียงในหัว แม่หวาลอยมา
คละไซส์
<laughs> ว้าวขาไซโนโตเกียวด้วยตัวน้อยแท้ อ่ะโอเคโอเค จัดไปพี่น้องเลย
ว่าตำบักหุ่งเนี่ยบ่ได้กินแต่ตั้งนานแล้วได
โดนแล้วพี่น้องบ่ได้กินตำบักหุ่ง น้องน้อยก็มักบ่พักอันนี้กับอันตำบักหุ่ง
โอ้ย มักมักมัก
โอ้
ยอด
อยากได้มาปลูกก็เลยซื้อมาพันอันผักนอกใบใหญ่นะพี่น้อง หรือว่าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าใบบัวบกเนาะพี่น้องนี่ ใบใหญ่บ่แม่นได้ใบโตสีเขียวอันที่อัน
อืม
อีกชนิดหนึ่งค่ะบ่แม่นได้พี่น้อง
ครับ
อืม ตะกี้ไปเก็บเอาอยู่อันทุ่งนา เป็นไง
มะกอกแซ่บมาก
นัวเนาะ
นัว
หอม
สาวซุกเพิ่นบ่อยู่เด้อพี่น้องเพิ่นไปท่าแขกเนาะ
แม่นแล้วค่ะ
สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ช่องสาวซุกเซโนเด้อว่าเพิ่นไปเฮ็ดหยังเนาะ
อืมใส่มะกอกแซ่บๆ
กินสองคนคือเก่าพี่น้องเอ๋ย บรรยากาศมื้อนี้ค่ะเย็นกว่าเมื่อวาน
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันแซ่บอีหลีตำบักหุ่ง
แซ่บ
มะกอกนะ ตำผลไม้พิเศษ ผลไม้พิเศษนะ ใส่อิหยังก็รู้สึกว่าแซ่บพี่น้องมันนัว ขนาดใส่ตำกุ้งหั้นนะ อืมหากระตุกน้ำมาใส่กุ้งกุ้งเต้นเนาะเนาะ
อืม จากต้นสดๆพี่น้อง
มะกระถินโอ้ตอนยังน้อยนี่เป็นอันอาหารว่างเลยค่ะ
อืม
ผลไม้ว่างอาหารว่าง มะกระถินนะพี่น้องเอาไว้กินเลย
ปลามันขนาดเลย
<laughs> ลืมกินปลา
สมกับที่เพิ่นว่าข้าวใหม่ปลามันเนาะ
แม่น น้อง ตำบักหุ่งแซ่บแห้งลืมกินทอดปลา มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงนำกัน
อืม
แซ่บแล้ว อืม อืมลงใบใหญ่เลยน้อง อืม บ่แม่นภาษาไทยเอิ้นใบแปะก๊วยบ่ มันคนละอันบ่
อันนั้นนะใบเป็ดแปะก๊วย
ใบอันตัวนั้นบ่ อืมใบว่าเราบ่กินนะ
นี่ใบบัวบก
ใช่เหรอ อืมสิเข้าไปเบิ่งก่อนแม่นบ่ชนิดตัวที่สีเขียวเข้มน่ะเพิ่นเอิ้นใบแปะก๊วยเพราะว่าเห็นในอัน น้ำชนิดหนึ่งเพิ่นว่าว่า
น้ำแปะก๊วย
น้ำแปะก๊วย น้ำใบแปะก๊วยอื้อชิมปลาเข็งก่อนพี่น้อง
เข่งแซ่บขนาดเลย
ป๊าคือมันแท้
เนื้อ เนื้อนัว
โลหนึ่งร้อยกว่าบาทร้อยอัน ร้อยห้าบาทเนาะ โลหนึ่งเจ็ดสิบพันกีบพี่น้อง ถ้าอยากบ่เข้าใจนะ เงินลาวเนาะ เจ็ดหมื่นกีบ เพราะว่ามันสิมีตัวเลขหั้นนะเนาะ
อืม
คือห้าสิบพันกับห้าหมื่น เวลาที่อั่นพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นใช้เงินเพิ่นสิใช้เป็นหมื่นหมื่นจั่งเข้าใจเพราะว่าเราอ่านเบิ่งใบเงิน มันจักหมื่น
ใช่
เจ็ดหมื่นกีบกะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดหมื่นเจ็ดสิบพัน
อืม
พอเจ็ดหมื่นเข้าใจ
พักอันนี้กินข้าวเดียวเลย
อืม อืมตำข้าวปุ้นก็แซ่บได้ผักอันนี้ค่ะกินกับตำข้าวปุ้นเหรอ อื้อหือ
เหมือนเดิมมะละกอขูดเอา อือหือ
อย่าไปเฮ็ดอันแกงขายอยู่ตลาดเนาะ ตลาดนัด แกงเห็ดแกงหน่อไม้ ปลูกเอง พี่น้อง เพราะว่า
อาชีพในอนาคต
หน่อไม้สดๆน่ะมันแซ่บ หน่อไม้เราปลูกเองหั้นนะถ้าหน่อไม้แห้งคือเอามาต้มแกงบ่แซ่บ มันบ่หวาน
เพราะว่าเนี่ยพออยู่ แต่มื้อนี้คือว่าหนาวว่ะ
มื้อนี้แกะเสื้อแขนยาวบ่ได้เลย เย็นกว่าวันนี้ ตอนเช้านะอากาศต่ำสุด สิบสี่ องศาเด้อพี่น้อง
อืม
ยังสิต่ำสุดลงกว่านี้คือ สิบสอง องศา มื้อนี้แหละต่ำสุด สิบสอง องศามื้อตอนเช้ามื้ออื่น หนาว อยู่กรุงเทพก็หนาวบ่พี่น้องผู้ใดอยู่กรุงเทพแน่ หนาวอยู่บ่กรุงเทพเฮาก็บ่ได้เคยไปฤดูหนาวนะน้องโตเกียวไปเฮ็ดงานตอนนั้นก็ยามร้อนเด้อพี่น้อง ร้อนร้อนร้อนเอ้ย
จะบ่หนาวเนาะ
ยามร้อน บ่แต่ว่า
เย็นๆ
น้องโตเกียวเข้าไปเบิ่งในสภาพอากาศกรุงเทพต่ำสุดเพิ่นมีแต่ยี่สิบองศา
อืม
เนาะกำลังดีเนาะบ่ถึงขั้นหนาว
บ่ใส่เสื้อแขนยาวก็ได้
แต่ต้องถามเพิ่นผู้เพิ่นอยู่กรุงเทพเนาะพี่น้อง
ถามแล้ว
บ่
อากาศเย็นบ่ใส่เสื้อแขนยาวก็ได้ธรรมดา
อืมกำลังดีเนาะ
แต่แบบฝนอยากตกบ่อย
อืมอังเปา มีโอกาสกลับมาบ้านเฮาอยู่บ่ลูก
บ่ส่ง
<laughs>
เฮ็ดหนังแนมหน้าคือบ่รู้จักเดี๋ยวนี้
ชวนมาก็บ่มา ชวนมาก็บ่มาเฮ็ดแนมอยู่นะ
ไปถ่ายให้เพิ่น
อืม ไปเบิ่งเพิ่นเด้อเฮ็ดอันใดอยู่
ตะกี้คือว่าตามหลังแต่ต้อย
อืมสงสัยแบบเมื่อมาเมื่อมาหลายแล้วเมื่อยลุงน้อยเมื่อส่งข้าวแม่
อืม
เมื่อแล้วก็มาเมื่อแล้วก็มาเมื่อยล่ะ
มันเป็น มันเป็นแผนของเพิ่นที่เพิ่นเมือนำลุงน้อยค่ะ
แบบ
เพิ่นรู้จักทางแล้วบัดนี้
อืม
ไปเอง
อืมเพิ่นรู้จักเพิ่นแล่นนำรถบ่ได้ขี่รถเลยเนาะ เมื่อฮอดเรือนจึงได้เห็นอั่งเปาแล่นนำฮอดเรือนทับ
แม่น
บ่ได้ขี่รถเลยเดี๋ยวนี้
อืม
หวานมะกอกเดะมะกอกมันจะหวาน แบบเปรี้ยวหวานๆนะแซ่บอืมอ๋อผักอืมสิ่งสำคัญกินผักสดต้องล้างให้สะอาดเด้อพี่น้อง
จะกินซุป
เบิดแล้วผัก มันจะจ่งไว้ให้แม่อีกข้างนอกเบิดแล้วอืมแซ่บโพดซื้อมาก็ยังอยากได้แนวเพิ่น
เพิ่นมาขายตลอด
อืมเดี๋ยวเพิ่นตัดรากเด้รากได้หน่อยเดียว
แต่ว่าถ้าเอาไปปั่นนะ เรากินบ่ได้เดะพี่น้อง เพิ่นใส่นม
เหม็นเขียว เหม็นเขียวมันแบบ กินบ่ได้กินสดนี่ได้
เพิ่นใส่นมจืดมันรู้สึกว่ากลิ่นมันแบบเหม็นเขียวคือว่าแหละ
กินสดดีกว่า
ก็คือปั่นชาเขียวเลย
อืม แม่น
แต่บางคนนะ กินสดบ่ได้แต่กินปั่นได้
อืม แม่น พี่น้อง บ้านเรายังหนาวส่ำนี้ภาคเหนือ อย่าไปนั้นอย่าไปเที่ยวเชียงใหม่
พอดีหน้าแตกเบิด
อันทัวร์ที่เราไปนำค่ะ ขึ้นไปแม่กำปองนะพี่น้อง คือสิคือสิหนาวคัก
เชียงคานบ่
แม่นเชียงคานแม่กำปอง เพิ่นชวนอยู่ว่าเพิ่นสิไปชวนเชียงใหม่ว่ะ เบิ่งเงินในกระเป๋าก่อนพี่น้องเอ้ย
บ่มีทาง
สปอนเซอร์เพิ่นไปทางใดแล้วเด้ เพิ่นว่าสิเป็นสปอนเซอร์ให้ไป อั่น เที่ยวภาคเหนือเนาะ
อืม ปลามันค่ะ
แซ่บอีหลีปลาค่ะ เพลงอยู่ไส
จักว่า
เพิ่นดินเรือนนั้น
เพิ่นบ่อยู่นะ
อืม ใบใหญ่นี่ค่ะ เวลาเราปลูกเราเก็บมากินมันง่าย ล้างก็สบาย
ต้อง
กินง่ายอีก อืม แต่กี้ไปเก็บเอาอยู่ทุ่งนา แคมทุ่งนาก็ใบน้อยแต่ว่ามันอ่อนมันแซ่บหั้นนะ เก็บมากินสดแซ่บ มันคักอีหลี
คนละสองตัวพอดีเลย
แม่ว่ากินได้ฮอดมื้ออื่นพู้น อีหลีแม่ โอ้ย แม่เพิ่น แม่กินตัวเดียวก็อิ่มเพิ่นสิว่า เพิ่นมักเว้า แม่บ่กินหลายดอก กินปลาตัวเดียวก็อิ่ม เราอะนะปลาสองตัวก็อิ่ม ปานนั้นยังไปกินบุฟเฟต์ <laughs>
บ่กินดอก
มาโดนโดนเทื่อ ปีละเทื่อเนาะ
กุ้งโลหนึ่งสี่คนกินยังบ่ บ่อยากเบิด
พอดีอิ่มเนาะโลหนึ่งค่ะ อ้าวดุกดิกบ้างดุกดิกอันนี้ดุกดิก กุ้งอันโลหนึ่งสี่คนกินเนาะพอดีอิ่มนะ
อืม
งูเนาะอืมบอกว่านั้นจะไปกินบุฟเฟ่ต์ว่ะตลกขนาด
กินอิ่มแล้วเสียดายเงินได้บัดนี้
อืม
กินข้าวอิ่มมันก็สิไปหาเกลือกบเกลือไก่ก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยโซนโซนอืม
อืม
แซ่บเลยพี่น้องเลยพอเริ่มหนาวเข้าหนาวเข้าแล้ว
แซ่บหลาย หนาวแฮงเอาพ่อแม่พี่น้องสาวซุกเพิ่นบ่อยู่น้องน้อยก็รับหน้าที่เกลือเป็ดเกลือไก่เกลือกบเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกท่าน กดไลค์กดแชร์และบ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวลาวเซโน Family โดยให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี บ๊ายบาย